อืม เออ และสถานีนะผมผมเลือดเหลือน้อยนะผมเลยจะกลับบ้านหน่อย
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านในเกมใหม่วันนี้จะมาเล่นอีเวนต์เจ้าเจ้าวันกันนะผมซึ่งตอนอันนี้คืออีเวนต์เจ้าเจ้าวันไออีเวนต์ขอบคุณพระเจ้านะครับผมใช่ไหม ใช่เลยใช่แหละ แล้วผมวันนี้เราจะมาเล่นอีเวนต์นี้กันนะผมมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า แล้วทุกคนนะครับอันนี้คือเสียนพลาดนะผม คือผมมาพลาดในคลิปอีกทีนึงนะครับผม ใช่ อันนี้เสียนพลาดนะครับผม อันนี้คือโต๊ะกินเลี้ยงนะผมโอ้โหเชียร์ครับผมแล้วเริ่มมาแล้วตัดไม้อันนะอืม ตัดไม้ก่อนเลย ตัดไม้ครับผมอืมอันนี้บ่อยชั้นนะครับอันนี้เขียนพลาดนะผมอันนี้มันไม่มีมาเพราะ เออมันบัตนะเออบัตบัตบัตเนี่ยมันบัตอืมโอเคนะผม และตอนนี้ผมก็ได้ ตัดไม้ก่อนนะผม เรื่องมันก็ต้องตัดไม้ทำลายป่าก่อนนะผมเราเป็นคนไม่ดีนะผมอืมผมไม่ดีเอ้ยผมไม่ดี <laughs> และอันนี้นะผมตอนนี้ผมได้มาไอตัวนี้นะผมเป็นที่เขาเลี้ยงไก่งวนใช่ไหมเนี่ยอันนี้ที่ไก่งวนใช่ไหมทุกคน ซึ่งมันจะ drop เออนอนไก่งวนแล้วก็ ไออีกอันนี้นะเออที่มันเอาไว้ทำอาหารเหมือนกันแล้วก็อันนี้มันจะมีมันหวานด้วยนะผม ใช่ ส่วนในบ้านนะผมจะมีของตกแต่งนะผมนี่อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเออที่วนเล็บไว้ครับผม ไม่วนเล็บวนกลมเออแล้วผมจะเปิดตอนได้นะมัน อืม แล้วในนี้ในคืนนี้ผมจะมาอีกที่นึงนะผมมันมีหลายที่นะผม โอเคแล้วไก่งวงนะผมมันจะเกิด <laughs> คือไก่งวงนะผมมันถ้าเราฆ่าไปแล้วนะผมมันจะเกิดใหม่ทุกๆหนึ่งวันนะผม อืมแล้วตอนนี้ผมจะได้เอาขวานมานะผม ทุกคนสงสัยว่าผมจะตัดไม้หาเหล็กไปเลยทำไมเพราะว่าผมจะไปซ้ำหม้อนั่นเองอะไร การทำอาหารจะต้องมีหม้อใช่ไหมล่ะ เออไม่มีหม้อไม่ได้มันทำอาหารไม่ได้เออ ทุกคนครับคลิปนี้อาจจะผมอาจจะตัดเยอะไปหน่อยนะผมเพราะว่าคลิป คลิปปกติมันราวสามสามนาทีนะผมผมตัดมาให้เหลือสิบสองนาทีเลย เออมันนานเกินนะเออน่าเบื่อคลิปมันจะน่าเบื่อเชื่อหาของหาของทำอาหารทำอาหารทำอาหารนะผม มันจะน่าเบื่อผมเลยตัดนะผม อืมคือตอนแรกคลิปมันสามสามนาทีเลยทุกคนสามสามนาทีเลย แต่ตอนนี้ผมตัดให้มันเหลือสิบสองนาทีแล้วผมคลิปน่าเบื่อจะไปท่านคลิปหาแต่ขอน่ะอืม ใช่มันจะน่าเบื่อ นะผมเนี่ยเหมือนตอนเนี้ยน่าเบื่อมากเลยตอนเนี้ยเออตอนตัดน่ะน่าเบื่อมากเลย <laughs> แล้วตอนนี้นะผมผมกำลังหาเรดนะผมในการทำหม้อนะผมพูดทำนี้ไปกี่รอบละ <laughs> เออนะผมนะเออเออ เออเอ เออไม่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 เอิมอะไรนักหนา แล้วตอนนี้นะผมแต่ผมได้กลับบ้านมานะผมเพื่อจะเอาเหล็กมาใส่นะเพราะทุนผมนั้นเก็บได้แค่ห้าอันนั้นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมหิวมากเลยนะผมไม่ได้ในชีวิตจริงนะในเกมนะคุณ แล้วผมได้ฆ่าหมาป่าแล้วได้นานหมาป่ามาแล้วผมผมเลยเอาไปแลกเป็นถุนนะผม ถุนระดับดีนะผมแล้วก็เอาไปแลกนะผม เออแล้วตอนนี้เราจะมีถุนระดับอันไหลนะผมและตอนนี้ได้ตัดมาตอนที่ผมอยู่ต้นแฟรี่นะผม แล้วผมจะได้เอาดอกไม้ไปแลกกับอืมเพชรนะผม เพราะว่า ผมไปดูใน YouTube มานะผมผมจำได้ว่ามันจะมีอาหารหนึ่งที่ต้องใช้พิษในการทำนะผมแล้วผมจะได้เข้ามาในนี้แล้วจะเจอพิษอีกแล้วที่จะเอาไปเลยแล้วตอนนี้ผมจะได้กินแครอทเพราะผมหิวนะผมเออใช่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  และตอนนี้นะผมโอ้ยเจ็บคอมากเลยต้องพูดเร็วๆโอเคครับผม และตอนนี้นะเราจะทำหาของนะผมและตอนนี้ตัดมาที่ผมชาหม้อได้แล้วผมนี่ได้หม้อมาแล้ว โอเคแล้วผมจะมาทำอาหารเมนูอันแรกนะผมแล้วตอนนี้ผมเจ็บคอมากเลยนะ เออต้องจานเอิม ชาร้อนๆเท่านั้นนะผม อ่าโอเควันนี้แบบอืมพอหน่อยมันพูดเร็วไปหน่อย อ่ามันต้องพูดเร็วนะผมเพราะว่าเออเหมือนว่าเถอะแล้วตอนนี้ไก่มันจะสุดแล้วนะผมนี่ชื่อตุรกีเรสใช่ป่ะผมอ่านถูกเปล่า ผมถ้าอ่านไม่ถูกต้องขออภัยด้วย และตอนนี้เราก็ได้จะทำเมนูอีกอันหนึ่งนะผมนี่ เมนูนี้คือน้ำนะผมเรียกเมนูไม่ได้นี่ไม่ได้เรียกได้ไม่ได้เอออันไม่เป็นน้ำนะผมเราจะเอาไปใส่เลยปรุม เพื่อเออโอเคนะผม ต่อไปนะผมเราจะทำเมนูต่อไปนะผม เมนูนี้มีชื่อว่า เออ แบบนึงนะเมนูนี้ชื่อว่าอะไร อืม มันนานมากเลยจะทำอะไร เออสารนี่ลืมตัดนะผมเออชื่อโซโล่ โซเซโร่ เออจะอ่านถ้าอ่านผิดจะขออภัยเลยนะครับผม ต่อไปนะผมมันต้องใช้แครอทนั่นเอ้ยไม่ ข้าวโพดนะผมเออเป็นอะไรพูดสลับแครอทข้าวโพดอะผม คือเมนูต่อไปมันต้องใช้ข้าวโพดสองอันนะผมเช่นข้าวโพดมันหาได้จากฟาร์มที่เราชามนะผมเช่น ถาม เช่นถ้าถามผมว่าผมมีฟาร์มไหมอืมตอบได้คำเดียวไม่มีครับผมผมต้องถามครับผม แล้วคืนนี้นะผมมีคนมาบูดบ้านนะครับเป็นพวกลัทธิวานะผมแต่มันอ่อนนะครับผมสู้จับถอนซ่อน iq euro ไม่ได้ครับมันอ่อนนะผมเออ อ่อนมากๆอืม <laughs> และตอนนี้นะผมเป็นวันที่ห้านะผมใกล้วันที่แขกผู้มีเกียรติจะมาบ้านของเราแล้วเรียกบ้านไม่ได้ดิเรียกแคมป์ไฟเออจะมาแคมป์ไฟของเรานะครับผม ซึ่งทุกคนจะฟังไว้ให้ดีๆนะครับผมแขกผู้มีเกียรติและตอนนี้นะผม สถานีนะผมผมได้เอ่มไอของที่เอาไว้ทำอาหารนะผม อืม ใช่ผม ซึ่งคืนต่อคืนผมขอรับนะผมคืนต่อไปนะผมคืนวันที่หกนะผมแขกผู้มีเกียรติจะมานะผม เออผู้มีเกียรติด้วยนะเกียรติ และตอนนี้ผมมารอว่าแครอทมันเออเป็นข้าวโพดจะโตไหมผมเป็นอะไรเรียกเรียกข้าวโพดเป็นแครอท มันเลยว่าข้าวโพดจะมาไหม มาสามสองหนึ่งมาเว้ยมันมาแล้ว เป็นไงดวนดีไหมเออดวนดี เออ เจ็บท้องอะไรพูดเรื่องเลย โอเคนะผมและเอ่มตอนนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วผมชื่นต่อไปแขกผู้มีเกียรติมาแล้วผม นะครับเออโอเคนะผมแล้วก็วางของไปนะผม ปุ้มต่อไป เขาเป็นกินเป็นไก่เป็นตัวนะผมเราต้องเอาน่องไก่สามอันนะผมใส่ในหม้อก็จะได้ไก่ทั้งตัวนะผมแล้วสารนี้ผมกินแครอทนะผมเพราะผมหิวมากอืมใช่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  หิวมากๆเลยจะเป็นจะตายแล้วกินแต่แครอทเนี่ย <laughs> แล้วผมจะเอาเอ่อไก่ไปใส่นะผม แล้วคนที่กินไก่ทั้งตัวนี่นั่นก็คือไอ้ลัทธินั่นเองนะผมโอ้โหมันกินเลยจังวะโหโคตรน่ากินอ่ะ ไก่ชิ้นน่ะโคตรน่ากิน ต่อไปนะผมเป็นลัทธิอีกคนนึงนะผมเขากิน อืมมันชื่ออะไรไม่รู้ผม ใครรู้ก็บอกด้วยนะไอ้เนี่ย ไอ้ที่มันดอกจากไก่งวนอ่ะ ไม่ใช่น่องไก่นะเออ แล้วตอนนี้เราจะได้มาแล้วผม เหมือนเป็นซุปปะ ต่อไปนะผม เป็นพริกสองอันแล้วก็แอนนั้นหนึ่งอันนะผมเออ โอเคแล้วตัดไปตอนที่ผมได้แล้วกันตอนนี้ผมได้แล้วผมเออ โอเค และตอนนี้เราตัดโอ้ตัดอีกแล้วเหรอโอเคอันนี้อันนี้ใช่แอดมินป่ะทุกคน ใช่ไหมใช่แอดมินไหม คนนี้ก็น่าจะแอดมินเหมือนกันแหละใช่ไหมเออเมื่อกี้ก็น่าจะแอดมินแต่อันนี้ผมทำไม่ได้อะทุกคนมันต้องใช้เคสฟัดถอนที่ผมไม่มี และตอนนี้นะผมเป็นตอนกลางคืนแล้วทุกคนก็มางานเลี้ยงของเราแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ กินจะให้อร่อยนะครับโอ้โหแอดมินมาปุ๊บดื่มน้ำปั๊บเลยครับเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวเติมน้ำให้นะครับนี่เติมบนโต๊ะเลยนี่ เออขออนุญาตเติมบนโต๊ะนะครับเฮ้ยแล้วไม่แฟนรีบกินเลยจังวะนะดูดิ ดูเอเลี่ยนดิว้าวโอ้โห อะไรวะเนี่ยอืม แล้วตอนนี้นะผมผมเป็นเอ่อบอยนะผมบอยผมเป็นซันจิเออ ไม่ไม่เอ้ยมึงดื่มน้ำเร็วๆดิเติมน้ำให้ไม่ใช่ไม่ใช่เออเดี๋ยวเป็นอะไรเป็นการแสดงนะผม และตอนนี้นะผมเราจะเติมน้ำไปเรื่อยๆใช่ เฮ้ยมึงกินน้ำอะไรเรื่อยๆวะ แบ่งบ้านดิตอนเนี้ยเจ็บคอแล้วนะเอาน้ำมาให้หน่อยขอน้ำหน่อยขอน้ำขอน้ำที โอเคตอนนี้เขาไปแล้วนะผมซึ่งมีอาหารเหลือนะผมซึ่งผมชอบอาหารเหลือมากนะผม อาหารเหลือทั้งหมดนี่ต้องเป็นของผมนั่นแหละนะครับผมจะเอาไปกินนั่นเองนะครับผม โอ้โห นี่นะผมอันนี้คือบอร์ดว่าเราจะได้อะไรบ้างนะผมถ้าแกะได้สามอันก็จะได้ไอ้อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรที่เสิร์ฟสีน้ำตาลนะผม ถ้าเสิร์ฟได้ห้าอันแล้วได้ที่เสิร์ฟสีเงินนะผม ถ้าเสิร์ฟได้แปดอันก็จะได้อีกอันหนึ่งนะผม น่าจะสีทองป่ะไม่รู้ อันนี้คืออะไรครับโซนผมก็ไม่รู้นะ โอเคมามาเปิดสีเงินกันจะได้อะไรจะได้อะไร ได้อะไร ภูมิช้อนทอฮะ ได้ช้อนทอนะผมมาดูความโหดของช้อนทอนี้กันนะผม นี่คือความโหดของช้อนทอนะผม โคตรโหดอะทุกคนช้อนทออ่ะอืม โหดจริง คือแบบตีพวกเอเลี่ยนทีเดียวตายอ่ะ โคตรโหดอ่ะ ดูฉากนี้นะทุกคนตีทีเดียวตายปุ๊บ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 ปุ้มตายเรียบร้อยครับผมเออนี่โคตรโหดอ่ะ อืม เออ และฉากนี้นะผมผมเลือดเหลือน้อยนะผมเลยจะกลับบ้านก่อนนะผม และตอนนี้นะผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้กลับบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมมาพักรีเลือดแป๊บนึงนะผมมาพักรีเลือดกันโอเคนะผมซึ่งช้อนอันนี้โคตรโหดนะผม เดี๋ยวเราตัดไปตอนโชว์ความโหดของช้อนนี้กัน อืม มา โอเค เราอยู่ในร้านเอเลี่ยนเรียบร้อยแล้ว มาไอพวกเอเลี่ยนเจอเนี่ย ไอชานี้ผมต้องใช้ปืนในการตีพวกดำมนก่อนนะเออ อืมเพราะช้อนมันตีพวกดำมนไม่ได้ อ่ะลิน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 เออลินไปปุ่มปุ่ม แล้วต่อไปครับผมจะใช้ช้อนไปตีพวกนั้นเลย ปังตายเอาตอนนี้ไม่ตาย โอเคผม แล้วต่อไปนะผมผมก็ไปเปิด อืมแล้วไม่เปิดผมเออใช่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  ผมจะกลับบ้านก่อนเพราะเลือดเหลือน้อยแต่ตอนกลับบ้านผมเก็บพวกเอเลี่ยนพวกนี้ไปด้วยกันนะผมเอาไปเผานะผมเออใช่เผา และตอนนี้แคมไฟจะดับแล้วนะผมขึ้นแคมไฟมันก็ได้ ดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม แล้วตอนนี้ผมจะกลับบ้านนะผมไปเติมไฟนะผมใช่เติมไฟใน TikTok นะครับเอ้ยคนละอัน เออแล้วลืมไปติดตามช่อง TikTok Iq euro ด้วยนะครับ อืม สุสนาเป๊บ แล้วจากนั้นผมก็ได้ออกจากบ้านแล้วโดนหมาป่าฟาดตาย